สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะมานำเสนอรถนะคะ Honda Civic FC ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 EL นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 660,000 บาทนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้านะคะในช่วงวิกฤตอย่างนี้นะคะ โปรแรกเลยนะคะคือโปรออกรถ0 บาทนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ โปรนี้นะคะสร้างมาเพื่อความต้องการของลูกค้านะคะที่ จำเป็นอยากใช้รถในปีนี้นะคะ แต่อยากผ่อนอีกทีปีหน้า วันนี้เรามีโปรมาให้แล้วนะคะ หรือนะคะเรามีโปรสำรองเด็ดๆอีกนะคะ ก็คือโปรขับฟรี 60 วัน 90 วัน รับรองในกลุ่มลูกค้าอีกบางประเภทนะคะ แล้วก็ยังมีอีกโปรหนึ่งนะคะ เป็นโปรดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 12 เดือนด้วยกันคุณพี่นะคะอ่ะโปรแค่นี้ยังไม่จบนะคะยังมีอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะคือโปรช่วยผ่อน 6 เดือน โอ้โห บอกเลยนะคะว่า วันนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะจุกๆเลยนะคะสร้างมาเพื่อให้กับลูกค้านะคะในช่วงวิกฤตการณ์นะคะอย่างนี้นะคะบอกเลยนะว่าโปรแต่ละโปรจุกๆเลยคุณพี่ขามาเดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวรถกันก่อนเลยนะคะ Honda Civic ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ 1.8 EL ปี 2017 นะคะตัวนี้นะ ไม่ใช้งานวิ่งไปเพียง 117,000 โลเท่านั้นเองคุณพี่นะคะ เป็นรถสีขาวนะคะ เดิมทั้งคันแน่นอนรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยคุณพี่ สวยงามนะคะ สวยงามทุกมุมทุกอนูรูขุมขนนะคะ คุณพี่ขา มาค่ะนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สวยงามนะคะ ผสมผสานกันได้ลงตัวนะคะทำให้ดวงตาเนี่ยเฉี่ยวสุดๆนะคะ โครเมียมนะคะคาดยาวนะคะคุณพี่ขาโครเมียมนะคะคาดยาวตลอดด้านหน้าเลยคุณพี่นะคะกระจังหน้าโครเมียมคาดยาวเป็นคิ้วทำให้รถเนี่ยดุสุดๆคุณพี่ขานะคะ เสริมหล่อด้วยไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ สวยงามเลยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมรอบคันกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กนะคะอลลอย Honda ตัวท็อปเลยคุณพี่แม็กสวยงามนะคะแม็กสวยงามไม่มีรอยกินถนนนะคะพร้อมยางนะคะปี 2020 เลยนะคะยางปี 2020 เลยทั้ง 4 เส้นคุณพี่ขาบอกเลยนะคะว่าได้ตัวนี้ไปนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ ราคา 660,000 บาทนะคะประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ย300,000 บาทเลยทีเดียว นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างสองฝั่งนะคะ ขอบประตูนะคะ ติดไปด้วยโครเมียมแท้นะคะยาวตลอดเลยนะคะยันสุดฝั่งเลยคุณพี่นะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใครได้ไปนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะเบาะไฟฟ้าคนขับนะคะเบาะไฟฟ้าคนขับ คอนโซลด้านในเป็นสีดำแทบทั้งหมดเลยนะคะสีดำทั้งหมดเลยซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวสุดๆนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงหลังอยู่ด้านนี้นะคะแค่กดลงไปเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นั่นเองนะคะพวงมาลัยนะคะสีดำนะคะหุ้มด้วยหนังนะคะอย่างสวยงามเลยนะคะพวงมาลัยแท้นะคะ เครื่องเล่นนะคะพวงมาลัย multifunction เครื่องเล่นคือครบหมดเลยคุณพี่นะคะมีหมดเลยนะ cruise control ก็คือมีหมดเลยตัวนี้นี่ฮะตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนนะคะเบาะหนังสีดำนะคะตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะเบาะแท้จากโรงงานนะคะ ด้านในนะคะสวยงามเลยนะเบาะด้านหน้านะคะจะมีคอนโซลกั้นตรงกลางนะคะให้เป็นความส่วนตัวที่สุดเลยนะคะตัวนี้นะเบรกมือนะคะเบรกมือนะคะ เกียร์ออโต้นะคะปุ่ม econ นะคะตัวนี้นะเครื่องเล่นนะคะใช้งานได้หมดเลยนะคะสามารถใช้งานเชื่อมต่อตรงนี้ได้หมดเลยนะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้คุณพี่นะคะตัวนี้นะบอกเลยว่าไมล์วิ่ง 117,000 โลนะคะกับราคา 660,000 บาทนะคะตัวนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาท นะคะคุณพี่ขา มาอยู่ที่เราแล้วนะคะเรามีท่านเลือกหลายคันเลยนะ Honda Civic เนี่ยนะคะ ด้านหลังกว้างขวางนะคะมีที่พักแขนให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง นะคะสะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะคะพรมกระดุมก็มีมาให้แล้วนะคะเบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยนะคะฝ้าเพดานไม่มีรอยยันอักขระแต่อย่างใดนะคะตัวนี้นะ Honda Civic นะคะ FC 1.8 EL นะคะปี 2017 นะคะตัวท็อปเลยตัวนี้นะคะมีกล้องถอยหลังให้ด้านหลังนะคะ ไฟท้าย LED นะคะรูปทรงตัว C หันหน้าเข้าหากันนะคะบอกเลยว่าสวยงามนะคะรุ่นนี้คือ The Best เลยก็ว่าได้ของ Honda นะคะ ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าฮิตระเบิดระเบ้อเลยนะคะวัยรุ่นไทยเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะรถทรงนี้นะคะ ใครสนใจโปรไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรออกรถ0 บาทนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ โปรขับฟรี 90 วันนะคะ โปรดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนนะคะ แล้วก็โปรนะคะ ช่วยผ่อนนาน 6 เดือนนะคะ เลือกเอาเลยนะคะ ว่าอยากได้โปรไหนนะคะ อยากได้โปรไหนลูกค้าลองแจ้งมาเลยนะ สอบถามเงื่อนไขของโปรโมชั่นนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ สอบถามได้หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับการออกรถนะคะ หรืออยากมาลองขับคันนี้นะคะ หรือคันอื่นๆนะคะ มาได้เลยที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 95 นะคะบริษัทของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ก่อนจากกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดให้กำลังใจเอมมี่ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ แล้วก็อัปเดตคลิปเข้าใหม่ ในคลิปถัดไปนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ